สวัสดีค่ะทุกคนหลักสือดาวนะคะ การสนทนาในชีวิตจริงของคนเรามักจะเจอคำแสลงกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเรียนรู้คำแสลงที่คนจีนใช้ในชีวิตประจำวันกันบ่อยๆกันดีกว่าค่ะ มันเริ่มกันเลย你真会拍马屁你真会拍马屁ประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าเธอนี่ตบตูดม้าเก่งจริงๆนะคะ เอางงละสิทำไมไม่ได้แปลว่าตบตูดม้า ความจริงแล้วประโยคนี้แปลว่า เธอนี่ประจบสอพอเก่งจริงๆค่ะคำว่าไพ่หมาพี่หมายถึงประจบสอพอเลแข้งเลขาค่ะ我觉得这个人不咋的我觉得这个人不咋的คำว่า不咋的มีความหมายเดียวกับคำว่า不怎么样ค่ะ ซึ่งแปลว่าไม่เท่าไหร่ ธรรมดาไม่ได้เจ๋งอะไรขนาดนั้นเลย และสองตัวนี้สามารถใช้แทนกันได้นะคะ อย่างเช่น他英文不咋的他英文不怎么样ความหมายเหมือนกันเลย你的衣服有点土你的衣服有点土เสื้อผ้าของเธอดูเชยจังเลยคำว่าถูในที่นี้ไม่ได้แปลว่าดินนะคะ แต่เป็นคำแสลงที่ใช้บ่งบอกลักษณะการแต่งกายที่ดูเชย ดูไม่ทันสมัยนั่นเองค่ะ你这样做不靠谱你这样做不靠谱เธอทำอย่างนี้มันไม่เข้าท่าเลยนะ这件事不靠谱这件事不靠谱เรื่องนี้ไม่เข้าท่าเลยนะคำว่าปูเข้าผูหมายถึงไม่เข้าท่า ไม่ make sense ใช้ได้ทั้งคนและเรื่องนะคะ ส่วนคำว่าเข้าผูนะคะ จะเอาไว้ชมคนค่ะ หมายถึงว่าคนคนนั้นไว้ใจได้这个人挺靠谱这个人挺靠谱คนนี้ไว้ใจได้นะ เราสามารถมอบหมายงานหรือมอบหมายหน้าที่ให้เขาได้ค่ะ你怎么这么花心有了我还看别人ทำไมเธอเจ้าชู้อย่างนี้อ่ะ มีฉันแล้วยังจะมองหาใครอีก ทุกคนคะคำว่าฮวาชินหมายถึงว่าคนเจ้าชู้คนหลายใจค่ะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะคะ ฉะนั้นอย่าไปฮวาชินกับใครที่ไหนนะ ยังมีอีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่าฮวาชินต้าหลัวปัวฮวาชินต้าหลัวปัวคำนี้หมายถึงผู้ชายที่เจ้าชู้ ผู้ชายที่หลายใจ อีกครั้งนะคะฮวาชินต้าหลัวปัว เป็นไงคะกับคำแสลงที่ให้ไปวันนี้ไม่เคยเจอในตำราใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นอยากพูดจีนคล่องต้องออกจากตำรา เพจเราจะทำให้คุณพูดภาษาจีนได้อย่างเป็นธรรมชาติแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย